สวัสดีค่ะ คนแก่ก็ทำได้บายยายนภา วันนี้นะคะ ยายจะมาเล่าเรื่องสุดแปลกเลย ที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอาชีพแบบนี้ ที่คนเขายังรับทำกันได้อะค่ะ อันแรกเลยเนี่ย ที่ แปลกที่สุดสำหรับยายนะคะ ก็คือ มีผู้หญิงอะค่ะ สาวสวย ตด ขายตด ก็คือตดลงไป ในขวดมาค่ะ แล้วก็ปิด แล้วก็เอาไปเสนอขาย ก็มีคนประมูล อันนี้เขา ก็ขายมานานแล้วนะคะ ใน eBay ในที่ไหนที่ขายได้เขาก็เอาไปขาย แล้วก็คนก็ประมูลกัน ว่าอันนี้ โหได้ราคาดีนะคะ ณ วันนี้เขาเข้าไปขายใน NFT ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคริปโตเคอเรนซี เขาเอาเข้าไปขายก็มีคนเข้าไปประมูล เยอะแยะเลยค่ะ ได้ราคาดีมากเลย ถ้าเราไปขายบ้างจะมีคนซื้อไหมเนี่ย <laughs> นั่นแหละค่ะ เขาขายได้นะคะ แปลกไหมคะ เริ่มต้นก็แปลกแล้ว ก่อนไปฟังกันช่วยกดติดตามยายด้วยนะคะ อาชีพสุดแปลกที่พูดไปหนึ่งอาชีพแล้วนะคะ ก็คือขายตดค่ะ ขายตดเป็นสาวสวยด้วย แล้วก็ในสมัยโบราณก็มีนะคะ เขา มีคนที่มีความสามารถพิเศษในสมัยนั้นน่ะ คือเขากระโดดไปมา ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ สามารถผายลมได้ จนเป็นที่ถูกใจของพระราชา แบ่งสมบัติที่ดินอะไรให้กัน ก็มีมาก่อนแล้ว แต่ตอนนี้ก็มีสาวสวยที่เอา ขายตด ใน ตลาด eBay ในตลาด NFT ของ Cryptocurrency เนี่ยค่ะ มีคนขายด้วย ก็ นั่นแหละค่ะ แปลกไหมคะ อันอาชีพต่อไปนะคะ คือ อาชีพนายหน้าขายฝัน อาชีพนายหน้าขายฝันนี่ คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะโดด ล่มดิ่งพระสุธา แถมแก้ผ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จัดให้ได้ มีบริษัทจัดทำให้เลย หรือว่าอยากจะ ปีนขึ้นต้นไม้หรือว่าอะไรก็ ที่แปลกๆเขาให้หรือไม่ต้องแปลกก็ได้ฮะบริษัทจัดให้หมดเลย หรือคุณฝันว่าคือบริษัทเนี่ยสามารถ เนรมิตฝันของคนที่ต้องการได้แทบทุกอย่างเขาว่าได้ทุกอย่างนะคะ ก็เป็น อาชีพหนึ่งแปลกดีค่ะ อาชีพที่สองนี่ก็คือ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดมกลิ่น กลิ่นอะไรคะกลิ่นจักระแลค่ะ อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นบริษัทที่ ยาดับกลิ่น จักระแลอะไรเงี้ยค่ะ แล้ว ก็จะไปทดลองใช้แล้วก็ให้ดม จักระแลของสงสัยจะเป็น คนที่มาทดลองมาค่ะ ก็นั่นนะคะก็เราใครทำได้อะก็ เงินดีนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในการดมกลิ่นก็คือมีหน้าที่ดมกลิ่นจักระแลนี่เองอะค่ะ แปลกนะคะแล้วก็ ทำยากมาก อัน อีกอาชีพหนึ่งนะคะ อาชีพ มุดท่อระบายน้ำที่มี ความสกปรกอะ น้ำทิ้งอะค่ะท่อระบายน้ำที่มันอุดตัน ก็ไปดูว่าอะไรมันอุดตันแล้วก็จัดการออกมา โอ้ เป็นสิ่งปฏิกูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีอาชีพนี้ทำนะคะ ก็ น่าจะได้เงินดีอะเพราะว่ามัน ทำยากมากเลย ใช่ไหมคะ <laughs> ก็มีกันแล้วกันอาชีพนี้ อาชีพแปลกอีกอันหนึ่งคืออาชีพดมกลิ่นไข่ค่ะ อย่าคิดมากนะคะไข่ไก่เนี่ยค่ะไข่ที่ทานเนี่ยค่ะ คือบริษัทอาจจะเป็นเบเกอรี่หรือว่าบริษัทขายส่งไข่ไก่ไข่ เนี่ยค่ะ เขาจะดูว่าถ้ามีกลิ่นแล้วให้เอาออกไปหรือว่าล้าวแตกมีกลิ่นให้ดม จากการดมกลิ่น ก็มีอาชีพนี้แปลกดีค่ะ มีอาชีพต่างๆที่แปลกแหวกแนวเห็นไหมคะ ใครว่า ตกงาน ไปสมัครทำพวกนี้ รับรองไม่ตกงานเพราะว่า น่าจะมีคนน้อยค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังสนุกๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ